เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะวิเคราะห์เรื่องสุขภาวะทางจิตในวัยต้นของแรกเริ่มชีวิตเนี่ยจะยังคงอยู่เป็นอย่างนั้นไปจนถึงวัยรุ่นของหรือไม่นะคะแล้วก็เป็นการใช้ข้อมูลระยะยาวอยู่ในบริบทที่การย้ายถิ่นของพ่อแม่เป็นเรื่องปกตินะคะจริงๆเป็นงานวิจัยที่หลายคนมากค่ะร่วมเป็นความร่วมมือกัน2คนแรกเป็นอาจารย์ของสถาบันเราเองนะคะคนที่3เป็นอาจารย์ของสถาบัน การจัดการปัญญาภิวัฒน์คนที่4เป็นนักวิจัยของสถาบันคนที่5 6 7เป็นนักวิจัยแล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยในฮ่องกงนะคะแล้วก็คนที่8เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ก็จะนำเสนอความเป็นมาของเรื่องนี้ข้อมูลที่ใช้และก็ระเบียบวิธีวิจัยที่ใช้ ผลการศึกษาและก็จบด้วยบทสรุปและก็อภิปรายผลนะคะ เรื่องนี้ก็มีความ แรงจูงใจมาจากการที่เราทุกคนก็ทราบดีว่าสุขภาวะทางจิตใจของเด็กเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นด้านสุขภาพระดับโลกนะคะเรารู้ว่าเด็กคนหนึ่งถ้ามีสุขภาวะทางจิตที่ดีเนี่ยเขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะทางจิตที่ดีไปด้วยสามารถทำหน้าที่ในสังคมในครอบครัวในโรงเรียนได้อย่างดี เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถรู้ว่าเด็กคนหนึ่งมีภาวะทางจิตเป็นอย่างไรตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยการแก้ไขการป้องกันการแก้ไขอย่างทันเวลาเป็นสิ่งจำเป็นมากๆมีการศึกษามากค่ะที่บอกว่า สุขภาวะทางจิตตั้งแต่เด็กเนี่ยส่งผลกับชีวิตในวัยผู้ใหญ่ในวัยถัดมาอย่างไรแต่ไม่ค่อยจะมีการศึกษาว่าสุขภาวะทางจิตของคนคนหนึ่งตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเดิมเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการศึกษาของเรานี่จะเป็นโอกาสที่เราจะศึกษาว่าสุขภาวะทางจิตของคนคนหนึ่งในวัยเด็กเนี่ยในวัยเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยยังเป็นอย่างนั้นต่อไปหรือไม่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะคะท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แน่นอนเราก็ใช้ life course approach ค่ะในการทำความเข้าใจเรื่องนี้เรารู้ว่า life course นี้มองว่าชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยถูกขีดเขียนด้วยจังหวะชีวิตด้วยสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ถักทอเกี่ยวพันกันนะคะทั้งชีวิตของเขาเองทั้งชีวิตของคนรอบข้างถ้าเป็นเด็กก็โดยเฉพาะ ผู้ดูแลซึ่งใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาในช่วงเริ่มต้นซึ่งเรารู้ว่าในระบบของประเทศไทยเนี่ยเหตุการณ์ในชีวิตที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือได้อยู่กับพ่อแม่ตอนที่เขาอยู่ในวัยเริ่มต้นนะคะมีข้อมูลว่าประมาณ1 ใน 4ของเด็กไทยที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ในช่วงวัยเริ่มต้นของชีวิตนะคะ ก็ งานวิจัยที่พูดถึงผลกระทบของการย้ายถิ่นของพ่อแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ผล สรุปที่ชัดเจน มีงานวิจัยที่บอกว่าการย้ายถิ่นของพ่อแม่ให้ผลในทางบวกกับชีวิตของเด็กก็มีงานวิจัยที่ไม่พบผลกระทบของการย้ายถิ่นของพ่อแม่ก็มี แล้วก็มีงานวิจัยอีกหลากหลายเรื่องที่ให้ผลในเชิงลบว่าการย้ายถิ่นของพ่อแม่มีผลในทางลบกับชีวิตของเด็กมาเติบโตขึ้นนะคะ เราใช้ข้อมูลระยะยาวที่เราเรียกว่าแชมป์ซีค่ะ เก็บข้อมูล 2 รอบ ปีแรกรอบแรกนี่เก็บข้อมูลในปี 2008 หรือ 2551 นะคะ และรอบที่ 2 เก็บข้อมูลในปี 2021 หรือ 2564 นะคะ ตอนรอบแรกเนี่ยเด็กที่เราศึกษานี่ก็อายุ 3-5 ขวบค่ะ แล้วพอเติบโตขึ้นก็จะเป็นในปี 2021 เนี่ยเขาจะเป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ 16-18 ปีนะคะ ก็ จำนวนกลุ่มตัวอย่างก็คือ 404 นะคะ ผลลัพธ์ของเด็กที่เราสนใจศึกษาก็คือสุขภาวะทางจิตของวัยรุ่นคือในรอบ 2 นั่นคือผลลัพธ์ที่เราสนใจนะคะ แล้วก็วัดโดยเครื่องมือที่เรียกว่า SDQ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก มีการพัฒนาโดย กุมารแพทย์นักจิตวิทยาเด็กนะคะโรเบิร์ต กูดแมนนะคะเราข้อมูลที่เราใช้กันในครั้งนี้เป็นการประเมินโดยผู้ดูแลหรือว่าผู้ปกครองของเด็กนะคะ เพราะมันจะมีเวอร์ชั่นที่ประเมินโดยตัวเด็กเอง และก็โดยครูที่โรงเรียนนะคะ และเราใช้ total difficulties ซึ่งมีค่าคะแนน0ถึง40 คะแนนยิ่งสูง ยิ่งบอกว่าเด็กมีความเสี่ยงที่จะมีสุขภาวะทางจิตที่ไม่ดีนะคะ อันนี้ที่เป็น0ถึง15 16ถึง18 แล้วก็ 19ถึง40 เนี่ยก็คือจะเป็น cut off ที่กรมสุขภาพจิตใช้นะคะ ตัวแปร กำหนดปัจจัยที่เป็นปัจจัยต้นไม่ใช่ปัจจัยต้นปัจจัยกำหนดของสุขภาวะทางจิตที่เราสนใจมี 2 ประเด็นก็คือว่าสุขภาวะทางจิตตอนที่เขายังเป็นวัยเด็กอายุ3ถึง5 ปีนะคะ แล้วก็เขาได้อยู่กับพ่อแม่หรือว่าต้องแยกกันอยู่กับพ่อแม่ตอนที่เขาอยู่ในวัย 3-5 ปีในการสำรวจรอบแรกนะคะ อ๋อแล้วเราก็control ด้วยตัวแปรพวก ลักษณะของเด็กอายุเพศนะคะว่าเขาเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่านะคะจำนวนพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรา control ด้วยเราควบคุมด้วยตัวแปรสุขภาวะทางจิตของผู้ดูแลเด็กด้วยนะคะแล้วก็มีแม่เป็นผู้ดูแลหรือเปล่า การสนับสนุนจากครอบครัวนะคะ Family Support เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ control ด้วยตัวแปรลักษณะทางเศรษฐกิจและสังคม ลักษณะทางเศรษฐกิจของครัวเรือนที่เด็กอยู่อาศัยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะโดยภาพรวมของกลุ่มตัวอย่าง คือเด็กวัยรุ่นที่อายุ 16-18 ปีในการสำรวจรอบที่ 2 นะคะ ก็จะเห็นว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็การกระจายไปตามอายุ 16 ปี 17 ปี 18 ปีก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเด็กอายุวัยรุ่นที่อายุ 18 ปีก็จะน้อยกว่าในวัยอื่นนิดหน่อย ก็เด็กส่วนใหญ่ไปร้อยละ 90 นะคะ ที่กำลังเรียนหนังสือในโรงเรียนนะคะ เด็กประมาณ1ใน3นะคะที่ไม่มีพี่น้องเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ แล้วก็ประมาณ1ใน10ที่ มีพี่น้อง2คนขึ้นไปนะคะ มีเด็กส่วนใหญ่นะคะถูกเลี้ยงดูผู้ดูแลเนี่ยก็จะเป็น 82% ดูแลโดยผู้ดูแลที่มีสุขภาวะทางจิตที่ดีนะคะ มีและก็ส่วนใหญ่93 ร้อยละ93นะคะที่มีแม่เป็นผู้ดูแล คะแนนของการสนับสนุนจากครอบครัวก็ค่อนข้างดีนะคะคะแนนเต็มที่20 0ถึง20แล้วก็ค่ากลางค่าเฉลี่ยก็คือ 14.0 ก็ถือว่าอยู่ในครอบครัวที่มีการสนับสนุนที่ค่อนข้างดีและเด็กมากกว่าครึ่งนะคะอยู่ในครัวเรือนที่มีฐานะเศรษฐกิจ จะเรียกว่าค่อนข้างดีก็ได้เพราะว่าเราวัดด้วยการมี เงินออมในครัวเรือนนะคะ อันนี้จะบอกถึงสุขภาวะทางจิตของเด็กตอนที่ในรอบแรกแล้วก็เด็กเมื่อเขาเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเนี่ยมีสุขภาวะทางจิตเป็นอย่างไรเปอร์เซ็นต์ที่โชว์นี้ก็คือร้อยละของการมีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะมีปัญหาทางสุขภาวะทางจิตนะคะตอนที่อายุ 3-5 ปีเนี่ยเราพบว่า 36% ของเด็กที่ถูกประเมินโดย SDQ ว่าอาจจะมีความเสี่ยงหรือว่ามีปัญหาทางสุขภาพจิต ข่าวดีก็คือพอเขาโตขึ้นเนี่ยค่ะเด็กคนเดิมโตขึ้น 404 คนเนี่ยพบว่าใช้ SDQ test ตัวเดิมเนี่ยค่ะพบว่าแค่เหลือไม่ถึงร้อยละ3นะคะจริง 2.5% นะคะที่อาจจะมีปัญหาทางสุขภาวะทางจิตหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะมีสุขภาวะทางจิตนะคะ ทีนี้พอเรามาดูด้วย การวิเคราะห์อันนี้จะเป็นผลของการวิเคราะห์หลักของเราเราใช้การวิเคราะห์แบบ2 wave ติดต่อกันนะคะแล้วก็ใช้การวิเคราะห์หลายตัวแปร multiple regression คือใช้ตัวแปรตามเป็นค่าคะแนนนะคะ ที่0ถึง40นะคะ มีหลายโมเดลแต่ว่าดูที่โมเดล3ก็ได้ค่ะเร็วๆจะเห็นว่าตัวแปรทำนายสุขภาวะทางจิตของเด็กวัยรุ่นเนี่ยมี4ตัวแปรค่ะที่มีนัยสำคัญทางสถิติอันนึงก็คือ เขาเป็นอย่างไรสุขภาวะทางจิตของเขาเป็นอย่างไรเมื่อตอนเป็นเด็ก ถ้าเขามีสุขภาวะทางจิตดีโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเขาก็มีสุขภาวะทางจิตดีคือคะแนนจะเป็นสัดส่วนตามกันนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีผู้ดูแลที่มีปัญหาทางจิตนะคะ เขาก็จะมีโอกาสที่จะมีปัญหาทางจิตใจเหมือนกันนะคะ อันที่3ก็คือว่าถ้าเด็กที่ตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เนื่องจากพ่อแม่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีสุขภาวะทางจิตที่ไม่ดี นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดครอบครัวมีฐานะเศรษฐกิจดีก็มีโอกาสที่จะ เป็นปัจจัยปกป้องนะคะคือคะแนนค่า SDQ จะน้อยก็คือมีสุขภาวะทางจิตที่ดีนะคะตัวแปรอื่นก็จะไม่อันนี้เราโชว์เฉพาะตัวแปรที่มีนัยสำคัญทางสถิติเท่านั้นนะคะ อันนี้เราแสดงให้เห็นว่าใช้ข้อมูลระยะยาวแสดงให้เห็นถึงผลกระทบระยะยาวของสุขภาวะทางจิตของเด็กที่จะต่อเนื่องไปจนถึงเป็นวัยรุ่นนะคะเลยเราพบ ผลกระทบในทางลบของประสบการณ์ที่อาจจะมีปัญหาหรือว่าประสบการณ์ที่อาจจะส่งผลในทางลบกับสุขภาวะทางจิตของเด็กก็คือการที่เด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะในการศึกษานี้นะคะแล้วก็ผลของผู้ดูแลที่เป็นคนใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดตอนที่เขาเด็กๆก็ส่งผลเหมือนกันและก็ต้องโน้ตด้วยว่าตะกี้ที่เราพูดถึงว่าฐานะจิตเป็นปัจจัยปกป้องของสุขภาวะทางจิตให้มีความเข้มแข็งนะคะ คือตอนแรกเราอาจจะมองเหมือนกับว่าถ้าเราดูเด็กคนเดียวกันสุขภาวะทางจิตที่มีปัญหา 36% แต่ว่าลดลงเป็น 3% เราอาจจะมองว่าเป็นข่าวดีเพื่อเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่พอดูผลของการวิเคราะห์ระยะยาวเราเห็นความสัมพันธ์ของสุขภาวะทางจิตตอนเด็กมีความสัมพันธ์อย่างชัดเจนกับภาวะสุขภาวะทางจิตตอนที่เขาเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของการที่เราจะต้องดีเทคสุขภาวะทางจิตตั้งแต่เด็กๆเพื่อที่จะสามารถแก้ไขป้องกันได้ทันเวลาเพราะว่าปัญหาทางสุขภาวะทางจิตมากมายหลายเรื่องที่เขาบอกว่าจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเรามีการตอบสนองอย่างทันเวลาค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณอาจารย์อารีค่ะ